เดือดไม่มีพักค่ะ เอฟซี แห่ป้องหลังโดนกดดันหนัก โตโน่จี้ออกจากวงการบันเทิง ปมนอกใจแฟนค่ะ ยังร้อนแรงอยู่อย่างต่อเนื่องนะสำหรับมหากาพย์ที่ร้อนระอุสะเทือนวงการบันเทิงสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังค่ะโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ได้นอกใจนางเอกสาวสวยอย่างนิชาณัฐนิชาไปแอบแซบกับสาวใหม่นะคะจนแฟนของสาวคนดังกล่าวเนี่ยจับได้แล้วก็หอบหลักฐานออกมาแฉทำเอาหลายคนค่ะต่างพากันผิดหวังกับนักร้องหนุ่มนะหลังจากได้รู้ความจริงอีกมุมนึงจากปากสาวมายด์ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแสค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะเกิดกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์มากมายขนาดไหนนะคะหนุ่มโตโน่เนี่ยยังคงปิดปากเงียบไม่ออกมาชี้แจงอะไรและแม้ว่าสาวนิชาจะออกมาบอกตรงๆว่าเลิกรากันแล้วหลายคนก็ยังคงสนใจเรื่องราวกันนี้อยู่ค่ะโดยล่าสุดใน อินสตาแกรม ของหนุ่มโตโน่ภาคินนะหลังจากสาวนิชาประกาศโสดหลายคนเนี่ยก็พากันโฟกัสโพสต์ของโตโน่โดยมีหลายคนค่ะพากันไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเขาว่าอยากให้ออกจากวงการบันเทิงไปบางก็บอกว่าอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวบางก็บอกว่าทำตัวไม่ดีแบบนี้แล้วงานจะทำดีได้หรอบางก็บอกว่าอยากให้แยกแยะหน่อยนะคะบางคนเนี่ยบอกว่าคนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้บางคนบอกว่าผิดพลาดได้แต่ก็ไม่ควรนอกใจบางคนก็บอกว่าอ่าแล้วทำไมไม่ไปงอนิชานะคะเรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นมากโดยคอมเมนต์แรกคุณผู้ชมที่จะยกมาให้ได้ฟังกันนะคะเป็นด้านที่ต่อต้านขั้นสุดเลยโดยได้แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าให้ไสหัวไปไกลๆเลยออกจากวงการบันเทิงไปเถอะดูต่อไปก็อายคนเขาอุบาทเกินเรื่องที่ทำไว้ค่ะทั้งนี้คุณผู้ชมเหล่าแฟนคลับเองก็เข้ามาปกป้องหนุ่มโตโน่นะคะโดยบอกว่าเป็นใครเนี่ยมาสั่งเขาเอาชีวิตตัวเองดีมากแล้วใช่ไหมแถมมีการมาไล่กลับเลยนะบอกว่าให้คนเม้นต์นี่แหละให้ไปไกลๆและก็มีการเตือนด้วยความหวังดีนะคะว่าระวังเขาจะฟ้องนะพื้นที่เขานะคะคุณผู้ชมส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงหนุ่มโตโน่ค่ะโดยบอกว่าทำไมไม่ไปง้อน้องนิชาบ้างถ้ารักกันจริงเนี่ยก็อย่าปล่อยมือกันสังคมพร้อมให้อภัยเสียดายวันเวลาดีๆค่ะแต่ชาวเน็ตเองที่ไม่เห็นด้วยก็เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ทันทีนะโดยบอกว่าหาถ้ามีลูกสาวโดนทำแบบนี้บ้างจะบอกลูกสาวตัวเองแบบนี้ไหมคะและก็อีกท่านหนึ่งค่ะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าปล่อยให้นิชาไปเจอคนดีๆที่คู่ควรกับน้องค่ะและอีกคอมเมนต์นะที่มียอดกดไลค์ไม่น้อยเลยก็คือเขาบอกว่าถามสังคมหรือยังว่าสังคมไหนพร้อมให้อภัยก่อนนะคะถึงจะผ่านมาหลายวันแล้วคุณผู้ชมแต่ก็ยังไม่สงบนะสำหรับเรื่องราวของนักร้องหนุ่มกับนางเอกสาวเพราะว่าเหล่าชาวเน็ตหลายคนนะแล้วก็แฟนคลับด้วยยังไม่จบกับเรื่องนี้นะแต่ก็คอมเมนต์กันเบาๆนะคุณผู้ชมเสียเงินในกระเป๋าจ้า